Welcome enjoy your stay โอเคโบ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map ที่มีชื่อว่า Doors นะครับคุณผู้ชม ซึ่ง map นี้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างน่ารักนะครับ ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะ คือ map นี้นะครับดังมากใน TikTok ตอนนี้นะครับ จนผมนั้นอดเล่นไม่ได้เลยนะครับ เอ่อ คือมันเป็นเกมผีใช่ไหม เพราะงั้นคือเราต้องไปห้องที่เล่นคนเดียวเว้ย เอ้า เมื่อกี้เข้าห้องคนเดียวมาทำไมพอเข้ามาข้างในมันมีสี่คนวะเนี่ย อ๋อแย่จังสงสัยต้องเล่นสี่คนแล้วนะ <laughs> โอเคแล้วนี่คือมุมมองนะครับ อุ้ย เห็นมือตัวเองด้วยนะ กด C เพื่อย่อ โอเค แล้วกด Shift เพื่ออะไรอ่ะ กด Shift ก็ย่อเหมือนกันนะครับ C ก็ย่อ Shift ก็ย่อว่ะ คือเราไม่สามารถวิ่งเร็วได้เหรอ Control ก็ย่อนะครับ What the <laughs> โอเค เออไม่รู้นะครับว่ามันจะมี jump scare โผล่มาเมื่อไหร่นะ แต่คือผมดูคร่าวๆมาแล้วนะครับใน TikTok นะ แต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะครับว่าแต่ละประตูเนี่ยเราจะเจออะไรกันบ้างนะ อุ้ยอะไรอะ ขอดูหน่อย ไม่มีอะไรที่หยิบได้เลยนะครับ ประตูที่ห้าแล้วนะครับใช่ไหมใช่นะครับ คือมีทั้งหมดกี่ประตูกันแน่ก็ไม่รู้นะครับ บางคนก็บอกว่ามีเป็นร้อยประตูเลยเว้ยคุณผู้ชม โอเค อันนี้คือ อุ้ย อันนี้คือไม่เปิดประตูเหรอ เข้ามาตรงท่อระบายน้ำแทน โอเค มาประตูที่แปดเลยว่ะ ทำไม ทำไมมัน เฮ้ย แล้วผู้หญิงคนพิการไปไหนอะ ทำไมมันเริ่มมีตู้ไอ้ซ่อนแล้ววะ ไปไหนดีเพื่อน กูเข้าตู้ก่อน ตบ เพื่อน <laughs> หนูตายแล้ว ชิบหายแล้ว อ๋อชิตเพื่อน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 ลองด้วย คือผมไม่มีไฟอ่ะ ประตูที่สิบสามถูกปิดอยู่ คือหวังว่าพ่อหนุ่มคนนี้นะครับเขาจะรู้ทางไปนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่เล่นเกมนี้เป็นนะครับก็ช่วยคอมเมนต์สอนผมด้วยนะครับ ผมอยากเล่นเป็นอยู่เหมือนกันนะ อันนี้คือแอบใต้เตียงได้ โอเค แล้วพ่อหนุ่มคนนี้เขาหาแล้วเนี่ย คือที่ผมไปดูใน TikTok มา คือถ้าเกิดเราไปแอบในตู้เสื้อผ้านานๆ คือเราเจอผีด้วยใช่ปะเจอผี jump scare ใส่เราด้วย
Later.
โอเค ประตูที่สิบสี่เปิดแล้ว สิบหกตามมาติดๆ แล้วทำไมผมต้องไม่มีไฟอยู่คนเดียววะเนี่ย ไม่ชอบความมืด ไม่ชอบที่แคบ ไม่ชอบอะไรทั้งนั้น นายเปิดประตู เปิดประตูเร็ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรมันอยู่ใต้ตีนกู ไม่ I see you I see you หน้ามึงอะเพื่อนนายอยู่ไหนนายอยู่เอ้ยประตูประตูเออกูโดนอีกทีนึงเออกูโดนอีกทีนึง ไม่เพื่อนช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย นายนายไปไหนก็ได้สักที่หนึ่งไปไหนก็ได้สักที่หนึ่งตอนนี้เราโดนไอ้ตัวนี้กัดกัดจนกูจะตุยอยู่แล้ว ไฟไฟไฟกูก็ไม่มีไม่นะ มันโคตรน่ากลัวเลย โอ้ชิต
Later.
คือเราเอาลูกบิดเนี่ยมาเพื่อซื้อของได้ไหมคุณผู้ชม มีอันนี้คือยาเหรอใช่ยานะครับ Heal and Speed Boost นะครับ แล้วก็ไฟฉายแล้วก็ไฟแช็ก คือถ้าเราเจอไอ้ผีที่มันอยู่ตรงใต้เท้าเราเมื่อกี้คือเราต้องมองมันใช่ไหมคุณผู้ชม อะไรอะทำไมเป็นแสงสีฟ้า โอ้โหแบบนี้แว่นออฟตัสต้องเข้าอุ้ย ลูกตาเต็มเลย What the คือห้ามมองลูกตาใช่ไหม อย่าไปมองมัน Look at me เฮ้ยผมไปมองแล้วเหรอพ่อหนุ่มซามูไรคนนี้คือเขาเซียนจัดๆนะคุณผู้ชมเขานำมาแบบไม่มีติดขัดอะไรทั้งนั้น หัวใจกูจะวายเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้ออกมาจากเกะคือเวลาเราเจอตัวอะไรใหม่ๆนะครับคือมันได้ achievement รัวๆเลยเว้ย แต่ไม่อยากเจอได้ไหมไม่อยากได้ achievement เลย เมื่อกี้ลืมมาแล้วนะครับว่าเราผ่านไปถึงห้องไหนแล้วเราตายแต่ตอนนี้คือ มุ่งสู่ห้องที่สิบสามครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยเข้าตู้เหรอ โอ้ ไม่ แล้วคนที่ไม่เข้าตู้คือมันทำไงถึงจะรอดอ่ะ นี่มันมีแค่สามตู้ใช่ป่ะเอ้ยสี่ตู้พอดี <laughs> อ๋อมันมีสี่ตู้ อ๋อถ้าเกิดเจอห้องแบบนี้ต้องเข้าตู้โอเคผมจำไว้นะครับเพื่อที่ผมนั้นจะมา speedrun ในภายภาคหน้านะคุณผู้ชมครับ อันนี้ห้องที่สิบเก้าครับผม โอเคไม่รู้นะครับว่ามีกี่บานกี่ประตู ที่รู้เราเข้าไปก่อนโอเคเพื่อนติดไฟอ๋อคือ item นี่คือมันต้องซื้อใช่ไหมพวกไฟแช็กไฟฉายเนี่ย เพราะงั้นคือต้องเล่นบ่อยๆนะครับเพื่อเอาเหรียญ ห้องที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว เท่าที่ผมดูใน TikTok มาเนี่ยครับคือเขาบอกว่ามันมีปีศาจไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ละประตูแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ย เข้า โอเค เรียบร้อย ถ้าเจอห้องแบบนี้คือต้องเข้าตู้ใช่ไหม โอเค ตอนนี้เข้าสู่ห้องที่ยี่สิบห้าแล้วคุณผู้ชมครับ โอเคในเกะ มีอะไรไหมไม่มีครับ ยี่สิบหก let's go ยี่สิบหกเนี่ยเป็นห้องโถงว่างๆว่ะ เหมือนจะหนีอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ห้องที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับเหมือนต้องอ๋อช่วยกันหากุญแจอีกแล้วนะครับ โอ้โหชิดแหละคือ คือต้องช่วยกันหากุญแจแบบนี้แล้วถ้าเกิดปีศาจมันโผล่มาในเก๊ะแบบเมื่อกี้ทำไงวะไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีเกมผีที่ทำให้ผมกลัวได้มากกว่า Mimic ใน Roblox นะครับ โอเคเรียบร้อยปกติคือผมกลัวผีอยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่ใช่ในเกมที่แบบประมาณนี้เข้าใจปะแต่นี้คือเขาทำทุกอย่างมาดีมากเว้ยดีจนเหมือนเราไม่ได้เล่นอยู่ใน Roblox เลยนะเว้ยคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ไปหันมองเจอตัวละครเพื่อนที่เป็น <laughs> ที่เป็น Roblox นะครับ คนที่เราคิดว่าจะแบกเราไปจนเจอบอสนะครับเขาได้หลุดออกไปแล้ว ยี่สิบเก้า โอเคยี่สิบเก้าไปรู้ได้ว่าต้องเจออะไรบ้าง อ่าอันนี้คือห้องที่สามสิบ เปิดเข้าไป โอเค สามสิบก็ยังไม่มีอะไรครับคุณผู้ชมครับ สามเอ็ดเริ่มมีเสียงแปลกๆเริ่มมีเสียงแบบโอ้โหแล้วคือ ไม่มีไฟแช็กกันเลยครับคุณผู้ชม อ๋อเจอทางสักทีห้องที่สามสองนะครับ เฮ้ยขอบคุณผู้หญิงคนนี้มากนะครับที่หาทางให้เราคือตอนแรกผมหลงอยู่นะครับแต่ว่าเขาออกมารับผมนะเป็นคนที่น่ารักมากจริงๆเลยนะ ห้องที่สามสิบสามแล้วครับผมห้องนี้คือต้องแอบไหม ไม่น่าต้องแอบเนาะ เฮ้ย ไม่ต้องแอบก็เย่เลยเกือบตายกูคือมันชินว่าจะกดชิปวิ่งนะครับแต่มันกดชิปคือมันกลายเป็นย่อไปเมื่อกี้ ห้องที่สามห้าครับเป็นห้องโถงใหญ่ๆไม่มีอะไรมาก มีตู้เสื้อผ้าให้แอบเหมือนเดิม โอเคห้องที่สามหกอุ้ย มีลูกตาอยู่ ลูกตานี้มันห้ามมองใช่ไหมเธอ เราเคยดูอยู่ อุ้ยมีลูกตาอีกแล้ว โอ้ทำไมเดินไปไหนไม่เจอลูกตาวะเนี่ย โอเคพี่คือโอ้โห ลูกตาเริ่มเยอะ อ๋อชิตเต็มไปหมดเลย ห้องที่สี่สิบแล้วนะคุณผู้ชม ห้องที่อือหือบอสเกิดห้องที่สี่สิบยังงั้นเหรอ วิ่ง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 กดตัวซีโอเคแล้วไงต่อแล้วไงต่อวิ่งครับผมหวังว่าแม่หนูคนนั้นจะรอดหวังว่าแม่หนูคนนั้นจะรอดลงไปโอ้ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายแล้วก็ยังไงต่อห้องนี้ยังยังไม่เข้าแล้วกันเอ่อกูเข้าไปแล้ว คือเท่าที่ผมดูมาเนี่ยมันมีประตูหลอกแล้วก็ประตูจริงไหมคุณผู้ชมผมก็เลยไม่รู้นะว่าไหนมันหลอกไหนมันจริงกันแน่นะแต่เท่าที่ผมรู้นะครับถ้าเกิดผมไม่ได้คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับผมไม่น่าจะรอดถึงห้องที่สี่สิบนะคุณผู้ชมสำหรับ Doors นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกแน่ๆนะครับคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะสอนผมเล่นนะครับว่าเวลาเจอผีตัวไหนตัวอะไรเนี่ยให้ทำยังไงนะครับหรือว่ามันมีจุดสังเกตแบบไหนนะครับคุณผู้ชมก็ช่วยสอนผมเอาไว้หน่อยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วบ๊ายบายครับผม